สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ EP นี้ก็ยังเป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนะครับ การแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนั้นก็แกว่งกลับไปกลับมาซ้ำรอยเดิมเหมือนกัน ซึ่งแนวสมดุลอยู่ตำแหน่งไหน ตำแหน่งที่ มันห้อยอยู่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็ สูงสุดก็คือเวลามันแกว่งขึ้นไปว่าทำมุมใดๆ ระยะการขจัดคือส่วนไหน ส่วนที่อยู่ในแนวราบนะครับ เราคิดเฉพาะในแนวราบ จินตนาการง่ายๆ ก็คือเงาของมันนั่นเองนะครับที่อยู่ในแนวราบเป็น amplitude ซึ่งลักษณะการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของลูกตุ้มนั้นก็ยังเหมือนกับการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic โดยทั่วไปก็คือ 1. ขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่านจุดสมดุล วัตถุจะมีอัตราเร็วสูงสุด มีค่าเท่ากับอะไร Vmax เท่ากับโอเมก้า A เหมือนเดิมนะครับ อันที่ 2 ขณะที่วัตถุอยู่ที่จุดปลายของการเคลื่อนที่หรือตำแหน่งไกลสุดนั่นแหละครับ ก็จะทำให้เกิดมีความเร่งสูงสุดก็คือ a max เท่ากับโอเมก้ากำลัง 2a เหมือนเดิมแต่มีทิศตรงข้ามกับการกระจัดนะครับ แล้วก็ 3 คาบของการเคลื่อนที่ก็จะมีค่าเท่ากับ t เท่ากับ2พายส่วนโอเมก้าแล้วก็ความถี่ f เท่ากับ1ส่วน t หรือโอเมก้าส่วน2พายซึ่งเราสามารถหาอัตราเร็วเชิงมุมได้จากโอเมก้าเท่ากับ root g ส่วน L นะครับ root g ส่วน L ตัวนี้มาจากไหนเราลองพิจารณาดูที่รูปนะครับ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับที่เป็นลูกตุ้มแกว่งไป ลูกตุ้มมันจะแกว่งไปด้วยแรงอะไรนะครับ แรงอะไรที่มากระทำต่อมันนะครับลองดูลูกตุ้มต้องมีอยู่แล้วคืออะไร มวลของมัน มวลก็คือแรงอะไร แรง mg นะครับ ถ้าเชือกแกว่งทำมุม เซตา ตรงนี้ก็เป็นมุมเซตา เราแตกเวกเตอร์แรง mg ออกมา อันนี้ด้านนี้ก็ได้เป็น mg cos เซตา ที่มันแกว่งไปก็เป็นแรง mg sin เซตานะครับ ซึ่งเชือกยาวเท่าไหร่ยาวเป็น L นะครับเชือกยาว L เชือกยาว L นี่เป็นเซตาเหมือนกันนะครับ ถ้าเชือกยาว L และ A จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็แตกเวกเตอร์อะไร เวกเตอร์ L มา ตรงนี้ก็เป็นมุมเซตา ด้านนี้ก็เป็น L L อะไร L cos เซตาด้านนี้ก็เป็น L sin เซตานี่ลักษณะการเคลื่อนที่ของ ลูกตุ้ม นาฬิกา นะครับหรือว่าลูกตุ้มอย่างง่ายนะครับอะไรก็ตามที่แกว่งลักษณะนี้ที่คล้ายๆกับที่เป็นลูกตุ้มนะครับเราต้องคิดเหมือนกัน อย่างนี้เลยนะครับ เวลามันแกว่งออกไปนะครับมันแกว่งออกไปมันแกว่งเนื่องจากแรงอะไรแรง mg sin เซตาถูกไหมที่แกว่งอยู่ในแนวที่ทำให้มันเกิดการแกว่งนะครับคือเป็น mg sin มันแกว่งก็เป็นไปตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันข้อที่เท่าไหร่ข้อที่2อันนั้นก็คือซิกมา F เท่ากับ ma นะครับซิกมา F เท่ากับ ma แต่ F ที่ท้ายเคลื่อนที่ก็คือแรง mg sin เซตาเท่ากับ m แต่ a เท่ากับอะไร a max ก็คือโอเมก้ากำลัง2 a แต่ a เท่ากับอะไร a เท่ากับ L sin เซตาถูกไหมเพราะระยะที่มันเกิดการเคลื่อนที่ตอนนี้ก็เป็น mg sin เซตาเท่ากับ m โอเมก้ากำลัง2 L sin เซตา เพราะฉะนั้นอันที่เหมือนกันคือแรงอะไร อันไหนที่เหมือนกันตัดออกไปก็คือ m ตัดไปได้อะไรได้อีก sin เทตาตัดออกไปได้ sin เทตาตัดออกไปได้เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า โอเมก้าจึงมีค่าเท่ากับ ทางสองก็เป็น root อะไร root g ส่วน L นั่นเองนะครับงั้นเราจะได้โอเมก้ากับ root g ส่วน L หรือ t เท่ากับ2พายส่วนโอเมก้าหรือ t เท่ากับอะไร2พาย root อะไร root L ส่วน g หรือ f เท่ากับ1ส่วน t เขา f ก็ได้เท่ากับอะไร f เท่ากับ1ส่วน2พาย root g ส่วน L นะครับนี่คือสมการ ที่เราจะใช้ในกรณีที่ การเคลื่อนที่แบบ simple harmonic แบบการแกว่งของลูกตุ้มนะครับที่เป็นลูกตุ้มที่แกว่งเราก็ใช้สมการเหล่านี้ได้เลยนะครับอ่ะมาลองมาดูตัวอย่างนะครับการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ที่เป็นลูกตุ้มนาฬิกานะครับหรือว่า เป็นลูกตุ้มต่างๆนั้นเราสามารถ หาได้นะครับอย่างนี้ตัวอย่างที่ 1ลูกตุ้มแขวนด้วยเชือกยาว100เซนติเมตรเมื่อจับลูกตุ้มให้เบนออกมาเล็กน้อยจากแนวสมดุลเป็นระยะ5เซนติเมตรและปล่อยให้แกว่งอย่างอิสระความเร็วสูงสุดในการแกว่งจะมีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตรต่อวินาที ไม่ต้องวาดรูปนะเราดูสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่รู้มีอะไรบ้าง สิ่งที่รู้มีเชือกยาวความยาวเชือกคืออะไร L เท่ากับ100เซนเท่ากับกี่เมตร1เมตรนะครับ1เมตร ดึงออกไปห่างจากแนวสมดุล ระยะ5เซนนี้เป็นอะไร เป็นแอมพลิจูดนะครับแอมพลิจูดเท่ากับ5เซนติเมตรนะครับ แล้วมันแกว่งก็ต้องรู้ค่าอะไรค่า g เท่ากับเท่าไหร่เพื่อสะดวกในการคำนวณเราใช้10เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะครับแล้วก็อีกค่าหนึ่งนะครับ อันนี้เพื่อสะดวกในการคิดนะครับคือพายกำลัง2ค่าพายกำลัง2ก็ประมาณ10เหมือนกันนะครับให้หาอะไร หาความเร็วสูงสุดความเร็วสูงสุดก็คือ v อะไร v max ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่ะ วิธีทำ จากอะไร จาก v max เท่ากับ โอเมก้า a v max เท่ากับโอเมก้า a แต่โอเมก้าเท่ากับอะไรโอเมก้าเท่ากับ root g ส่วน L คูณด้วย a ก็เป็น root g g เท่าไหร่10 L เท่าไหร่ L ก็คือ1และคูณด้วย a เท่าไหร่5เซนแล้วทำไมเราไม่เปลี่ยน a เป็นเมตรด้วยเพราะว่าให้ตอบเป็นหน่วยเป็นอะไรเซนติเมตรต่อวินาทีเอาแล้วทำไมเราเปลี่ยนเชือกเป็นเมตรนะครับ ไม่ใช้เป็นเซนเพราะให้ตอบเป็นเซนเพราะว่าเราใช้ค่า g เป็นอะไรเมตรต่อวินาทีเพราะเราต้องใช้หน่วยที่มันเหมือนกันเราใช้เชือกยาว100เซนเราก็ต้องใช้ g เป็นเท่าไหร่1,000 เซนติเมตรต่อวินาทีมันก็ใช้หน่วยเดียวกันนะครับ10หาร1ได้เท่าไหร่10รู้10ก็ประมาณเท่าไหร่ ประมาณรูท10ก็เป็นตอบ5อะไร5รูท10เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ เซนติเมตรต่อ วินาที เข้าประมาณเท่าไหร่นี่ประมาณนะเป็นจำนวนเต็มก็แล้วกัน16เซนติเมตรต่อวินาทีก็ รูท10ก็ประมาณ 3.2 นะครับเพราะนั้นข้อแรกเราจะได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ประมาณ 16เซนติเมตรต่อวินาทีก็คือ15กว่าๆนะครับหรือว่า5รูท10เซนติเมตรต่อวินาทีก็ได้นะครับติดรูทไว้ก็ได้ ครับแค่นี้นะ ข้อแรกผ่านไหมครับ ผ่าน ข้อแรกผ่านต่อไป ข้อที่2ข้อที่2เดี๋ยวนิดนึงนะเลื่อนหน่อย ข้อที่2ความเร็วสูงสุดของวัตถุ ที่กำลังแกว่งแบบ Simple Harmonic ด้วยคาบการแกว่ง 0.2 วินาทีและแอมพลิจูด 2 เซนติเมตรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับความเร็วสูงสุด ให้หาความเร็วสูงสุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้มีอะไรบ้างเพราะคาบการแกว่งก็คืออะไรคาบก็คือ t เท่ากับกี่วิ2วินาที amplitude ก็คืออะไร a เท่ากับ2เซนติเมตร ให้หาอะไรความเร็วสูงสุดก็คือหา v ว่าเท่ากับ เท่าไหร่ ความเร็วสูงสุดก็คือ v max หา v max นะครับก็จาก อะไร v max เท่ากับอะไร โอเมก้า a แต่โอเมก้าเท่ากับอะไรเรารู้ t โอเมก้าก็ต้องเป็น2พายส่วน t คูณ a นะครับ ข้อ2พาย a เท่าไหร่ a 2ส่วน t ก็คือ2ใช่ไหม ก็ได้เท่าไหร่ เท่ากับ2พาย คูณ2ส่วน2ได้เท่าไหร่ได้2พาย2พายหน่วยเป็นอะไร เซนติเมตรต่อวินาทีถูกไหม เซนติเมตรต่อวินาทีเพราะเราใช้ แอมพลิจูดหน่วยเป็น เซนโทษที คาบเท่าไหร่คาบ 0.2 นะครับคาบ 0.2 ไม่ใช่ 2 0.2 เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็น 0.2 พันคำตอบก็ต้องเป็น เท่าไหร่ 0.2 พาย 0.2 พายพายเท่ากับอะไร 3.14 ก็ประมาณ 0.628 เมตรต่อ วินาทีเท่าทีเซนติเมตรต่อวินาที นะครับ <coughs> นี่เป็นคำตอบ ได้นะครับข้อที่2ผ่านนะ ผ่านต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะครับบอกว่าต้องการให้ลูกตุ้มนาฬิกาแกว่งในระนาบบนพื้นโลกให้ครบรอบภายใน 2 วินาที จะต้องออกแบบให้สายลูกตุ้มนาฬิกายาวเท่าไหร่ สิ่งที่รู้มีอะไรบ้าง สิ่งที่รู้มี ครบรอบภายใน2วิครบรอบคำว่าครบรอบคืออะไร t เท่ากับ 2 วินาทีให้หาอะไรความยาวของลูกตุ้มก็คือหา L เท่ากับเท่าไหร่ นะครับอยู่บนไหน บนโลกไหม บนโลกG เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะครับ ให้หาความยาวของลูกตุ้ม แต่เรารู้ T หา L ก็จากอะไร จาก T เท่ากับ2 พายรูทอะไร รูท L ส่วน G นั่นเอง ยกกำลังสองก็เป็น T กำลังสองเท่ากับ4พายกำลัง2 L ส่วน G ถูกไหม ตามนี้แทนค่า t กำลังสอง ก็เป็น2กำลัง2 2กำลังสองเท่าไหร่4เท่ากับ4พายกำลังสองประมาณ10 L ส่วน G G ก็คือ 10 พอเราได้ L มาเท่าไหร่กี่เมตร 1 เมตรนะครับ ปันสาย ลูกตุ้มนาฬิกายาวเท่าไหร่ให้ครบรอบ2วิก็คือยาว1เมตรนะครับ1เมตร โอเคนะครับ ผ่านไหม ผ่าน ต่อไป ข้อที่ 4ข้อที่ 4 ลูกตุ้มแขวนด้วยเชือกยาว1เมตรแกว่งไปมาด้วยคาบ2วินาที ถ้าลูกตุ้มแขวนด้วยเชือกยาว9เมตรจะแกว่งด้วยคาบเท่าไหร่ วิธีทำ สิ่งที่รู้ ต้องเขียนวิธีทำกันแล้วกัน ก็ สิ่งที่รู้มี อันแรกเชือกยาว1เมตรก็คือเป็นอะไร L1 L1 เท่ากับ1เมตร คาบนี้เป็น T อะไร T1 T1 เท่ากับ2วิ2วิแล้วก็ L2 เท่ากับ9เมตร L2 แล้วก็หาอะไรหา T2 ว่าเท่ากับเท่าไหร่ แกว่งที่เดียวกันไหมที่เดียวกันนะครับแกว่งอยู่ที่ เดียวกัน เพราะนั้น จากอะไร T เท่ากับอะไร T เท่ากับ2พายรูท L ส่วน G นะครับ เป็น T1 อันนี้ก็ต้องเป็น L1 ให้เป็นสมการที่1นะครับ T2 ข้อเท่ากับ2พาย รูท L2 ส่วน G2 เป็นสมการที่2นะครับ เอา2ทำการมา ทำไงกัน เอามาหารกันนะครับ หารกัน เขาจะได้เป็น เอา2หาร1แล้วกันนะเราหา t 2สมการที่2หารสมการที่1ก็จะได้เป็น t 2ส่วน t 1เท่ากับ2พายเหมือนกันไหมเหมือนกัน g เหมือนกันไหมเหมือนกันก็เหลืออะไร รูท L 2ส่วน L 1ถูกไหม เพราะฉะนั้นสมการนี้เอาไปใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับสมการนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ t 2ส่วน t 1เท่ากับ L 2ส่วน L 1นะครับ ทำนี้นะแทนค่าลงไป เพราะฉะนั้น t 2ไม่รู้ t 1เท่าไหร่2เท่ากับรูท L 2 L 2ก็คือ9 L 1ก็คือ1มาเราจะได้ t 2มาเท่ากับ รูท9เท่าไหร่3 3คูณ2เป็น6 6วินาที เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เชือกยาว9เมตรมันจะแกว่งด้วยคาบเท่าไหร่6วินาทีนะครับได้นะครับ6วินาที ผ่านไหมครับ ผ่านนะ ใครไม่ทันก็ย้อนดู อีกรอบก็ได้นะครับ ต่อไปข้อที่ 5ข้อที่5นะครับ ข้อที่5ลูกตุ้มนาฬิกาอันหนึ่งเมื่อ ใช้แกว่งบนโลกนะครับซึ่งมีค่า g เท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีจะมีคาบการแกว่ง 2 วินาทีจงหาว่าถ้าลูกตุ้มนี้ไปแกว่งบนผิวดวงจันทร์ซึ่งมีค่า g เท่ากับ 1.7 เมตรต่อวินาทีกำลังสองจะมี คาบการแกว่งเท่าไหร่นะครับอันนี้ไปแกว่งคนละที่แต่ใช้อะไรเท่าเดิมความยาวเชือกเท่าเดิมก็คือ L เท่าเดิมนะครับกรณีนี้สิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้ อันแรกก็คือ L1 เท่ากับ L2 แล้วก็ G1 เท่ากับ 9.8 อันนี้ใช้ 9.8 นะครับไม่ใช่ใช้ 10 แล้วก็ T1 เท่ากับ 2 วินาทีแล้วก็ G2 เท่ากับ 1.7 เมตรต่อวินาทีกำลังสองให้หาอะไร หา T2 ว่า เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น คาบเหมือนเดิมนะครับจาก t เท่ากับอะไร t เท่ากับ2 พายรูท L ส่วน g 2 พายรูท L ส่วน g นะครับ อันนี้ให้เป็น t 1 L 1เหมือนเดิมให้เป็นทำการ t 1แล้วก็ t 2เท่ากับ2พาย รูท L 2ส่วน g อะไร g 2นะครับจะลบนิดนึงนะครับ เขียนไม่พอ ก็จะเป็น L ส่วน G 1ก็2พายรูท L ส่วน G 2นะครับเป็นสมการที่2นะครับ ก็เอา2สมการมา หารกันเหมือนเดิมนะครับก็คือ2สมการที่2หารด้วยสมการที่1นะครับก็จะได้เป็น t 2ส่วน t 1เท่ากับ2พายเหมือนกันก็หมดไป L เหมือนกันก็หมดไปก็จะเป็น G อะไร G 1ส่วน G 2นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ แทนค่าลงไปก็เป็น t 2เท่ากับ t 1ก็คือเท่าไหร่ t 1ก็คือ2รูท g 1 9.8 ส่วน 1.7 ก็ได้เท่าไหร่ 9.8 หาร 1.7 1.7 ก็ประมาณเท่าไหร่5 กว่าถอดรูทลงมา2 กว่าประมาณ 2.2.4 2 4 คูณ 2 เป็น 4.8 4.8 วินาทีโดยประมาณนะครับเพราะนั้นถ้าเอา ลูกตุ้มนี้ไปแกว่งบนดวงจันทร์นะครับก็จะทำให้ เกิดคาบในการแกว่งเท่ากับ 4.8 วินาทีนะครับ นี่การแกว่งกรณีที่ใช้อะไรเชือกยาวเท่ากันนะครับ เพราะสมการนี้ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเอาไปใช้ได้กรณีที่แกว่งบนดาวต่างกันนะครับอันนี้ก็สังเกตง่ายๆนะครับเราใช้ถ้า แกว่งที่เดียวกันแต่คาบการแกว่งขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับ ความยาวถูกไหมความยาวถ้าเชือกยาวมากมันจะแกว่งเป็นไง ช้าทำให้คาบมันมากนะครับ และจะแปรผกผันกับอะไรกับค่า g ถ้า g มาก จะแกว่งไปไหน g มาก แกว่งเร็ว ใช่ไหม ใช่เปล่า ถ้า g มาก แกว่งเร็วถ้า g น้อยแกว่ง คาบอะไร คาบน้อย หรือคาบมากคาบมากแสดงว่าแกว่งไง แกว่งช้านะครับจะแปรผกผันกัน ผ่านนะครับข้อที่5ต่อไปข้อที่6ข้อที่6ข้อที่6นะครับ ลูกตุ้มแขวนด้วยเชือกยาว 0.4 เมตร แกว่งไปมาด้วยแอมพลิจูด 0.1 เมตรจงหาความเร็วขณะเคลื่อนผ่านจุดสมดุล นะครับ มาดูสิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้มีอะไรบ้างเชือกยาวก็คืออะไร L เท่ากับ 0.4 เมตรนะครับแล้วก็ amplitude ก็คืออะไร A เท่ากับ 0.1 เมตรแล้วก็ ความเร็วขณะผ่านสมดุลก็คือ V อะไร V max ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ รู้ L นะครับ หา V max ก็ จาก V max เท่ากับ V max เท่ากับโอเมก้า A แต่โอเมก้าเท่ากับอะไร root G ส่วน L คูณ A บนโลกนะ G เท่าไหร่ G ก็คือ 10 L เท่าไหร่ 0.4 A เท่าไหร่ A ก็คือ 0.1 ได้เท่าไหร่ 10 หาร 0.4 ได้เท่าไหร่ 25 25 รู้ที่ 25 เท่าไหร่ 5 5 คูณ 0.1 5 คูณ 0.1 ได้เท่าไหร่ ก็ 0.5 เมตรต่อวินาที เพราะนั้นถ้าลูกตุ้ม นะครับแขวนด้วยเชือกยาว 0.4 เมตรนะครับจะทำให้เกิด แอมพลิจูด 0.1 เมตรต้องใช้ได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ 0.5 เมตรต่อวินาทีขณะผ่านแนวสมดุลนะครับ ได้นะครับ ได้นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของลูกตุ้มแกว่ง แกว่งแบบ Simple Harmonic นะครับก็คือแกว่งกลับไปกลับมาซ้ำรอยเดิมรอยนั้นก็คือตำแหน่งนั้นก็คือตำแหน่งสมดุลนะครับเพราะฉะนั้นทำให้เกิดความเร็วสูงสุดเท่ากับอะไร V max เท่ากับโอเมก้า A ขึ้นไปตำแหน่งสูงสุดมันจะหยุดนิ่งทำให้เกิดความเร่งสูงสุดเท่ากับอะไรโอเมก้ากำลัง 2A สังเกตว่าคาบการแกว่งของลูกตุ้มนั้นขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับ แปรผันตรงกับความยาวนะครับถ้าความยาวมากนะครับเชือกยาวมากก็จะแขว่งเป็นไง ช้าทำให้คาบเป็นไงมากนะครับแล้วก็ค่าจะแปรผกผันกับอะไรกับค่า ความเร่งโน้มถ่วงนะค่า G นะครับถ้า ความเร่ง มากคาบน้อยคาบน้อยแต่แล้วแขว่งอะไรแขว่งเร็วนะครับลักษณะนี้แล้วขึ้นกับมวลไหม มวลมีผลต่อการคาบการแกว่งของลูกตุ้ม แบบ Simple Harmonic ไหม ไม่มีผลนะครับมวลนั่นคือเป็นตัวที่เป็นแรงทำให้เกิดการเคลื่อนที่แต่ไม่มีผลต่อคาบการแกว่งนะครับหรือความถี่ในการแกว่งนะครับนี่คือลักษณะการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของลูกตุ้มนะครับ ตัวนี้ นะครับกรณีที่ แกว่งเป็นไงระบบอยู่นิ่งๆนะครับแขวนเชือกนิ่งๆแล้วก็แกว่ง กลับไปกลับมาของมันนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปจะเป็นกรณีที่ระบบเกิดการเคลื่อนที่หรือแกว่งในขณะที่วัตถุเกิดการ เคลื่อนที่ไปด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ